โครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เป็นโครงการซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ได้บูรณาการโครงการขึ้นมา เพื่อบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ให้ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ที่มีปัญหาเรื่องมลภาวะสิ่งแวดล้อม อยู่ร่วมกับชุมชน รอบบริเวณโรงงานได้อย่างมีความสุข ได้เริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2560 และต่อมา รัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้ ในการที่จะพัฒนาการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจ บนพื้นฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ควบคู่ไปกับการดำรงชีวิตเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างมีความสุข จึงให้ไปบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งถูกบรรจุอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2561 ถึง 2580 ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนี้แบ่งออกเป็น 3 ระยะ ใน 3 ระยะนี้ระยะที่ 1 จะเริ่มตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2570 เรามีแผนที่จะพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ในช่วง 10 ปีแรก 15 จังหวัด 18 พื้นที่ โดยในแผนระยะที่ 2 นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2571 ถึงพ.ศ. 2575 มีแผนในการพัฒนาพื้นที่เพิ่มอีก 4 จังหวัด 15 พื้นที่ และในแผนระยะสุดท้ายคือแผนระยะที่ 3 นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2575 ถึง 2580 มีแผนพัฒนาเพิ่มพื้นที่อีก 20 จังหวัด 20 พื้นที่ รวมแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เรามีแผนพัฒนารวมทั้งสิ้น 39 จังหวัด 53 พื้นที่
สำหรับพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระยะที่ 1 ประกอบด้วยจังหวัดระยอง สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น ราชบุรี สุราษฎร์ธานี และสงขลา รวม 15 จังหวัด 18 พื้นที่ กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้กำหนดกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนา ทั้งในระดับส่วนกลาง ระดับจังหวัด และระดับพื้นที่ เพื่อจะทำแผนและดำเนินการตามแผนร่วมกับจังหวัด และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อพัฒนาพื้นที่เป้าหมายตามเกณฑ์การพัฒนา 5 มิติ 20 ด้าน ซึ่งประกอบด้วยมิติกายภาพ มิติเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และการบริหารจัดการ เพื่อนำไปสู่ระดับเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ในระดับต่างๆ ได้แก่ระดับที่ 1 การมีส่วนร่วม ระดับที่ 2 การส่งเสริม ระดับที่ 3 ประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร ระดับที่ 4 การพึ่งพาอาศัย ระดับที่ 5 เมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาในระยะที่ 1 ภายในปี 2565 ทั้ง 18 พื้นที่ใน 15 จังหวัด เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระดับที่ 3 ผลการพัฒนาในระยะที่ 1 พบว่ามีพื้นที่ที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศผ่านระดับที่ 4 จำนวน 2 จังหวัด 3 พื้นที่ ผ่านระดับที่ 3 จำนวน 2 จังหวัด 2 พื้นที่ และพื้นที่ที่เหลืออีก 13 พื้นที่ผ่านระดับที่ 2 ซึ่งพบว่า 15 จังหวัด 18 พื้นที่ มีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกันอย่างจริงจัง รวมทั้งบูรณาการโครงการตามแผน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในแต่ละพื้นที่ และในส่วนของจังหวัดเป้าหมายระยะที่ 2 และ 3 ได้เริ่มตื่นตัวเข้าสู่กระบวนการพัฒนา
ระยองถ้าย้อนหลังกลับไปสัก 40 ปี เราเป็นจังหวัดที่มีอาชีพหลักก็คือการเกษตรกรรม นอกจากนั้นก็ยังมีที่ท่องเที่ยวเพราะอยู่ติดริมชายทะเล ก็มีชายหาด มีเกาะเสม็ดที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกัน แต่หลังจากที่รัฐบาลได้ปรับเปลี่ยนนโยบายให้จังหวัดระยองเป็นที่ตั้งของ Eastern Seaboard ให้ทาง อุตสาหกรรม ปิโตรเคมีเข้ามาตั้งที่จังหวัดระยอง ก็ทำให้ความเจริญเติบโตของจังหวัดระยองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีรายได้ต่อหัวของประชากรหรือที่เรียกว่า GDP สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ในตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 1.1 ล้านบาท ในขณะเดียวกันทางรัฐบาลก็เพิ่ม ให้จังหวัดระยองให้เป็นฮับของการบิน โดยมีสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาเป็นจุดหลัก แล้วก็มีการทำ รถไฟฟ้าเชื่อม 3 สนามบินเข้ามา มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางบก นะครับ โดยเฉพาะมอเตอร์เวย์ ในขณะเดียวกันทางน้ำก็จะมีท่าเรือมาบตาพุด ท่าเรือแหลมฉบัง นะครับที่จะพัฒนาขึ้นมาให้เป็นท่าเรือนานาชาติ แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือมีศูนย์วิจัยและพัฒนา นวัตกรรมใหม่ๆของประเทศที่อำเภอวังจันทร์ของจังหวัดระยอง ซึ่งความเจริญเหล่านี้นะครับที่เข้ามานั้นทำให้จังหวัดระยองเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็เกิดมลภาวะ ตรงนี้ทำให้ สิ่งแวดล้อมนั้นก็ได้รับความเสียหายไป การที่เรานำเอาแนวคิดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศหรือ Eco Industrial Town เข้ามาใช้นั้นก็จะเป็นการระดมทุกภาคส่วนนะครับให้เข้ามาร่วมกันพัฒนาจังหวัดระยองให้เจริญเติบโต อย่างยั่งยืน โดยมีความสมดุลทั้งทางด้านการเจริญทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม เดิมนั้นจังหวัดระยองมีเขตควบคุมมลพิษ 1 จุดนะครับก็คือ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งตรงนี้ผู้ประกอบการเองรวมทั้ง ทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมกันพัฒนา โดยใช้แนวคิดของ Eco Industrial Town ก็จะสามารถทำให้จังหวัดระยองนั้นเจริญเติบโต ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และสามารถพัฒนาอย่างยั่งยืน คนที่อยู่ในจังหวัดระยองก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข ในขณะเดียวกัน การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่มีอุตสาหกรรมเป็นตัวนำก็จะสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
จากการขยายตัวของการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ประชาชนในจังหวัดระยองต้องประสบกับปัญหาอากาศเสีย ฝุ่น สารพิษ น้ำเสีย และอุบัติเหตุจากโรงงาน หากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์การฟื้นฟูสภาพแวดล้อม โดยนำทุนหรืองบประมาณไปใช้ในทิศทางที่เหมาะสม จะทำให้จังหวัดระยองเป็นเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม Happiness และก้าวเข้าสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด การพัฒนาจังหวัดระยองสู่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาขับเคลื่อนให้ภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดระยอง สามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็ง ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมพัฒนาและเป็นที่ยอมรับต่อสังคมในอนาคต ดังนั้นความสำเร็จของการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้บริบทของพื้นที่ ตามแผนการดำเนินงานการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยในปี 2562 ถึง 2563 จังหวัดระยองได้ผ่านการตรวจประเมินเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระดับที่ 4 การพึ่งพาอาศัยทั้ง 2 พื้นที่ คือ พื้นที่เขตควบคุมมลพิษและเขตประกอบการ IRPC นอกจากนั้น จังหวัดระยองได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในปี พ.ศ. 2564 ถึง 2565 มุ่งสู่ระดับที่ 5 เมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม Happiness
การพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดระยอง เป็นความท้าทายหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งในการดำเนินการต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน และมีกลไกและขั้นตอนในการดำเนินงาน ซึ่งในปี 2562 ถึง 2563 ที่ผ่านมา เราได้กำหนด 2 พื้นที่เป้าหมาย ซึ่งพื้นที่เป้าหมายต้องมีความพร้อมในการดำเนินงาน พื้นที่แรกคือพื้นที่เขตควบคุมมลพิษ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ตำบล ประกอบไปด้วยตำบลมาบตาพุด ตำบลเนินพระ ตำบลห้วยโป่ง ตำบลทับมา ตำบลมาบข่า และตำบลบ้านฉาง พื้นที่ที่ 2 คือพื้นที่เขตประกอบการ IRPC ประกอบด้วยตำบลตะพง ตำบลบ้านแรง และตำบลเชิงเนิน กลไกขับเคลื่อนจะประกอบด้วยคณะทำงาน 2 คณะ คณะแรกเป็นคณะกรรมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดระยอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานคณะกรรมการ มีหน้าที่ในการพิจารณาแผนการดำเนินงาน กำกับติดตามผลการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามแผนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ คณะที่ 2 เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และเครือข่ายอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ Eco Network ซึ่งแบ่งได้เป็นอีก 2 คณะดังนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ พื้นที่เขตควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง และคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ พื้นที่เขตประกอบการ IRPC ในการดำเนินการที่ผ่านมา จังหวัดระยองได้ผ่านการประเมินในระดับที่ 4 ซึ่งในปี 2564 ถึง 2565 เราคาดหวังที่จะนำ 2 พื้นที่นี้ก้าวสู่ระดับที่ 5 Happiness และทางจังหวัดระยองได้ประกาศนโยบายนำแนวทางการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศให้ครอบคลุมไปทั้งจังหวัด และจะขยายผลพื้นที่เพิ่มเติมอีก ซึ่งคาดหวังว่าการดำเนินการจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้